วันนี้น้องปริมจะมาชวนทำขนมน้ำดอกไม้กันค่ะ ขั้นตอนแรกนำแป้งเท้ายายม่อมมาโขลกให้ละเอียดค่ะ พอดีซื้อมาเป็นแบบชนิดที่ยังไม่ได้บดนะคะ ส่วนผสมของขนมน้ำดอกไม้ระบุไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะ เมื่อโขลกละเอียดแล้วนำส่วนผสมของแป้งทุกชนิดมาร่อนรวมกันค่ะ
เอาน้ำเปล่าไปเข้าไมโครเวฟนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาน้ำตาลไปละลายกันค่ะ
หลังจากนำน้ำไปเข้าไมโครเวฟแล้ว เทน้ำตาลลงไปละลายค่ะ ผู้ปกครองช่วยดูน้องๆด้วยนะคะ คนจนน้ำตาลละลายเข้ากันดีค่ะ แล้วพักไว้ให้เย็น จากนั้นทยอยใส่น้ำเชื่อมลงไปในแป้งนะคะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งแป้งเข้ากันดี
หนูล้างมือแล้วนะคะ หนูเอามือมาขยำแป้งจะได้ แป้ง ละลายได้ทั้งหมด มะลิ 2-3 หยดค่ะ ตักแป้งแบ่งออกมา4ถ้วยค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ เพราะหนูทำกี่สีคะ
เพราะว่าเราทำ4สีกันนะคะ
โอเคค่ะ
แล้วก็เต็มช้อนอีกถ้วย ช้อนสุดท้ายจะต้องเต็มถ้วย
ใส่สีผสมอาหารในปริมาณเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าหลังจากนึ่งออกมาแล้วสีจะเข้มขึ้นค่ะ สาวน้อยอยากทานขนมน้ำดอกไม้รูปเลโก้นะคะ เราก็เลยเอาตัวซิลิโคนที่เป็นฟู้ดเกรดมานึ่งกันค่ะ โดยการเทแป้งสีต่างๆลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝานึ่งด้วยความร้อนประมาณ 10 นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาเปิดฝามาก็เป็นขนมชักหน้าน้ำดอกไม้ที่สวยเลยนะคะ พอดีมีน้ำแป้งเหลือก็เลยเทใส่ชามแก้วค่ะ
อร่อยเหมือนที่ร้านเขาทำเลย
ขนมอะไรคะเนี่ย
น้ำดอกไม้ค่ะ
รูปอะไรคะ
เลโก้ค่ะ ทุกคนคะ นี่คือร่องรอยในการทำขนมน้ำดอกไม้อยู่นะคะ
โอเคค่ะ สนุกสนานกับการทำขนมน้ำดอกไม้ทานเอง แล้วยังได้ฝึกการชั่งตวงวัดแป้งด้วยนะคะ สูตรนี้แป้งเหนียวนุ่มกำลังดีเลยค่ะ อ้อ ลืมบอกไปค่ะ ตอนแกะออกจากพิมพ์ซิลิโคนควรจะรอให้ขนมเย็นตัวลงก่อนนะคะ แกะออกมาจากพิมพ์จะได้สวยค่ะ ส่วนท่านที่ชอบทานขนมถ้วยอย่าลืมแวะไปดูคลิปนะคะ ท้ายคลิปนี้พามาชมต้นมะกอกป่าค่ะ เป็นต้นที่เพาะง่ายมากเลยค่ะ พอดีซื้อมะกอกป่าจากตลาดมานะคะ แล้วก็พอทานเสร็จก็เลยเอาเมล็ดไปตั้งไว้ที่ดินนี่แหละค่ะ แล้วก็กลบดินเล็กน้อย เผลอไปแป๊บเดียวน้องก็โตขึ้นต้นเริ่มใหญ่แล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปหน้าจะพาไปทำอะไร ฝากติดตามด้วยค่ะ